ตื่นกี่โมงเนี่ยตื่นกี่โมง
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน
ไม่รู้ว่านอนหรือเปล่าผมเพิ่งนอนแล้วมันก็แบบอยู่ดีๆก็ตี 2แล้วก็ไม่หลับแล้วก็เดินออกมาข้างนอก
เป็นยังไงบ้างวันนี้ความรู้สึก
ตื่นเต้นมากค่ะ
นี่ห้องใครครับนี่ วันนี้มีอะไรมาโชว์กรรมการ
วันนี้เต้นเพลง Queendom ของ Velvet ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ ไม่ได้พูดต่อหน้าคนมานานแล้วไม่ได้เจอคนเยอะ
ตอนนี้ก็แสดงเสร็จก็รู้สึกเขินค่ะเขินพี่เกดมากเลยค่ะ
โล่งมากๆค่ะแต่ว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้ทำค่ะ
ก็แซงเสร็จก็โล่งเหมือนกันค่ะเพราะว่ากว่าจะได้แซงคนที่9ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะจนตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวผิดด้าน อีกหนึ่งมุกอีกหนึ่งมุกฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบนึงนะคะเจอรี่ค่ะ
โล่งเหมือนกันเลยค่ะแล้วก็ปวดหัวมากค่ะกินพาราไปเม็ดหนึ่งแล้วค่ะ
ตื่นเต้นอ่ะพี่แล้วก็หายเครียดด้วยแล้วที่สำคัญคือหิวเลยวิ่งลงไปกินชาบูเลย
แสดงเสร็จก็โล่งมากๆหลังจากตื่นเต้นมาทั้งวันเพราะว่าแสดงคนสุดท้ายเลยครับ
ปล่อยทุกอย่างไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทำเต็มที่เหมือนน้องๆทุกคนนะคะทุกคนเก่งมากนะคะ
โล่งค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทำเต็มที่มากๆแล้วค่ะ
หายตื่นเต้นแล้วค่ะเพราะว่าแสดงไปเป็นคนแรกแล้วก็ รอลุ้นผลค่ะก็ฝากยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง10คนด้วยนะคะ
ประสบการณ์ตรงนี้จะช่วยทำให้เฟิร์นแบบว่าโตขึ้นแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นค่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะได้รู้จักพี่ๆอีกหลายคนมากๆเลยแล้วก็ได้ของกลับบ้านด้วยค่ะ
ทุกคนเหมาะสมกับรางวัลนี้มากค่ะ เราทุกคนก็จะพัฒนาความสามารถที่เราได้เอามาแสดงกันต่อๆไปนะคะค่ะ
จากที่ได้สนิทกับเพื่อนๆแบบหลายๆคนแล้วก็ยินดีกับทุกคนด้วยจริงๆค่ะ
ถึงวันนี้ผมจะไม่ได้รางวัลนะแต่ผมก็ไม่เสียใจเลยครับผมก็ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนมากเลยครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้รับมากๆเลยครับ